ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรานะครับ จะมาลองขับ Lambretta นะครับ เดี๋ยว Lambretta เราจะมาลองขับ Lambretta ดูนะครับ ว่าเราจะลองขับแค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ เราจะดูว่าระยะทางจากปากช่องนะครับ ไปถึงกรุงเทพนะครับ กรุงเทพประมาณแถวแถวดอนเมืองนะครับ เราจะมาดูกันว่าใช้น้ำมันกี่บาท 95 นะครับ แล้วก็ระยะทางที่ดูมาประมาณ180 กว่ากิโลนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะหมดน้ำมันเท่าไหร่นะครับสำหรับ Lambretta ขี่แค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเราตัดภาพไปก่อนนะครับ เอาละครับ เราก็ได้ออกจากบ้านที่ปากช่องนะครับ ตอน 6 โมงเย็นนะฮะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
2 ทุ่ม
ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มเรามาถึงเทศบาลทับกวางนะครับ เทศบาลทับกวางแถวแถวแก่งคอยนะครับ ก็เราจะเดินทางกันต่อในการขี่รถไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะใช้น้ำมันเท่าไหร่ในการไปกรุงเทพจากปากช่องไปกรุงเทพนะครับ โดยการใช้แค่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จอดพักรถที่ปั๊มน้ำมันแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็โอ้ขับรถเดินทางแค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเลย นี่ก็ออกปากช่องตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะฮะ 6 โมงเย็นนิดๆนะฮะ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 40 จะ 50 แล้วเราเพิ่งถึงแค่เลยออกจากสระบุรีมานิดเดียวเองอะบอกเลยว่าโคตรเมื่อยเลยนะ แต่ตอนเนี้ยผมมาเติมน้ำมัน ตอนผมเติมน้ำมันมานะครับ 95 ผมขี่เทสรถจนเกือบหมดอะแล้วก็เติมมาประมาณ 80 บาทนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเหลือ 80 บาทได้ประมาณ 4 ขีด 4 ขีดขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3 ขีด เราขี่มา 40 ตลอดทางจริงๆ ไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ว่าเราจะใช้น้ำมันกี่บาทในการถึงกรุงเทพนะครับแถวๆดอนเมืองพอนะฮะแล้วก็มันจะไม่ทรมานตัวเองมากเนาะในระยะทางประมาณ 180 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปก่อนนะครับไป 95 150ครับ ใช่แล้ว เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงตรงนี้ตรงไหนเนี่ย
วังน้อยปลาย
วังน้อยไปปลายกำลังจะเข้ากรุงเทพนะครับตอนนี้เติมน้ำมันถังที่2แล้วนะฮะ ก็ไอถังแรกอ่ะมันน่าจะประมาณ80 บาทนะครับแล้วก็ขี่เล่นอยู่แถวบ้านสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะออกมานะครับตอนนี้ก็เวลา เท่าไหร่
4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม 13เหรอ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม 13แล้วนะครับจากที่เราขี่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทาง180กิโลนะครับจากปากช่องที่ไปถึงดอนเมืองนะครับก็180กิโลนิดๆอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวสรุปว่าจะกินน้ำมันประมาณขนาดไหนนะครับบาย ก็ตอนนี้นะครับเราถึงดอนเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสรุปนะครับ ตอนแรกเราเติมน้ำมัน 80 นะครับแล้วเราก็ทำการขับขี่ แถวแถวบ้านนะครับ แล้วเราก็ ออกจากปากช่องมา ดอนเมืองนะฮะ แล้วก็ 80 บาทหมดไปแล้ว แล้วเราก็เติมใหม่นะครับ เติมใหม่ไป 150 บาท 150 บาท แบบเกลี้ยงถังเลยนะครับ เกลี้ยงถังแล้วเราก็เติมไป 150 บาท ก็ได้ขีดน้ำมันมา 6 ขีดนะครับ ผมตีขีดละ25 บาท นะครับ ผมเติมน้ำมันไป 150 นะครับ จากเกลี้ยงถังได้ 6 ขีดไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่รู้จะเห็นป่ะนี่ครับ ได้ 6 ขีด ผมตีไปขีดละ25 บาทนะครับ ตอนนี้หายไปขีดหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับหายไป25 บาท ก็รวมกับ 80 รวมกับ 80 ที่เราเติมไปกับอีก 25 บาท ก็จะเป็นประมาณ 105 บาทนะครับ ค่าเฉลี่ยประมาณ 100 นะครับ ที่เราขี่โดยใช้ความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมออกตั้งแต่ 6 โมงนะครับ ตอนนี้ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ 5 ทุ่ม 16 นะครับ แล้วพูดเลย เดี๋ยวเราย้ายที่ก่อนนะครับ เหมือนกับ มีคนโวยวายนะเราหนีก่อน นะครับ ก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า100 กว่าบาทนะครับ กับระยะทางประมาณ180 กว่ากิโลนะครับ เราเติมน้ำมันไปแค่100กว่าบาทแต่เราต้องขี่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คลิปนี้ที่ผมมาทำก็หมายถึงว่า ถ้าสมมุติเราเติมน้ำมัน100แล้วเราขี่ในเมืองแค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เท่ากับเราจะขี่ได้ประมาณ 180 กิโลได้เลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าสมมุติเราขี่ในเมือง เราขี่แค่ 40ได้ 180 กิโลเมตรเนี่ย ผมว่า100กว่าบาทนี่ถือว่าไม่กินนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าหัวฉีดผมว่าเป็นหัวฉีด PCX นะครับ ไม่ใช่หัวฉีดเดิม ไม่ใช่หัวฉีดแรมเดิมนะครับ ถ้า หัวฉีดแรมเดิมมันก็จะ น่าจะประหยัดกว่านี้นะครับ ก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ